สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวมิถุน ลัคนามิถุน แล้วก็ราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าในเดือนพฤษภาคมนี้สถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวแม่หมอจะเปิดพลังงานของคุณก่อนว่าพลังงานของคุณตรงไหม ถ้าตรงคุณก็ไปฟังต่อ แต่ถ้าไม่ตรงคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ของคุณก็ได้นะคะ เราจะไปเช็คพลังงานกันก่อนอื่นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบน้ำหอม แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะ คุณสามารถกดข้ามไปที่คำทำนายได้เลยนะคะ กดเลื่อนไปที่คำทำนายได้เลย แต่ถ้าใครชื่นชอบกลิ่นกุหลาบเป็นพิเศษ ช่องของแม่หมอก็จะมีน้ำหอมนะคะ กลิ่นกุหลาบค่ะ กุหลาบขาว กุหลาบแดง แล้วก็กุหลาบชมพู ความหอมระดับพรีเมียมนะคะ หอมติดทนนาน น้ำหอมของแม่หมอจะเป็นคล้ายๆออยนะคะ เคลือบผิวหอมละมุนค่ะ จะมีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ สามสิบมิลลิลิตร แล้วก็มีขนาดยกแบบ สาม กลิ่นเลยนะคะ ถ้าใครที่ไม่รู้ว่าจะสั่งกลิ่นไหนดีแม่หมอก็จะมีเป็น สาม กลิ่นแบบยกแพ็คแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นไม้กฤษณาด้วยเป็นกลิ่นบำบัด เหมือนคุณได้ผ่อนคลาย คลายเครียด ทำให้ช่วยนอนหลับนะคะ ลึกขึ้นฉีดตามปลอกหมอนที่นอนนะคะ หรือจะเป็นผ้าห่ม หรืออาบน้ำใหม่ๆ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ ฉีดสักนิดนึง คุณจะได้ความหอมเหมือนคุณอยู่ในห้องสปาเลยนะคะ หอมละมุนอ่อนๆ เป็นกลิ่นธรรมชาติ เดี๋ยวแม่หมอจะแปะรายละเอียดเนี่ยไว้ที่คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวคุณไปดูที่ช่องคอมเมนต์ได้ค่ะ อ่ะ แม่หมอโม้แค่นี้นะคะ ขออนุญาตโม้นะคะ อ่ะ ไปดูกันนะคะ ตั้งจิตตั้งใจดูพลังงานของชาวพฤษภไปดูกันนะว่า จะได้พลังงานแบบไหนให้กับเพื่อนๆ เอ่อ ขอโทษนะคะ ชาวมิถุนค่ะ <laughs> เมื่อกี้แม่หมอเพิ่งทำพฤษภไปนะคะ ขอโทษค่ะ มิถุนนะคะ ราศีมิถุน ไปดูกันค่ะ ห้าไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ พลังงานของคุณกับความรู้สึกนะคะ สถานการณ์ความรัก ของคุณในตอนนี้ เจ็ดดาบ เจ็ดเหรียญนะคะ คือแม่หมอต้องบอกก่อนนะว่า อ่า เดี๋ยวจะมีดราม่ากันเกิดขึ้นอีกนะ ใครที่ แม่หมอก็บอกว่าใครที่มีพลังงานที่ดีที่ดีมากๆเลยในช่วงนี้ แล้วคุณก็รู้สึกว่าความรักของคุณนั้นไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไร นั่นก็แปลว่า ความรักของคุณเป็นไปได้ด้วยดี คลิปนี้อาจจะไม่ใช่คลิปของคุณ แต่สำหรับคนที่รู้สึกว่ามีปัญหา คุณคุณก็ลองฟังดูนะพลังงานเนี่ยปัญหาเนี่ยตรงกับคุณไหมนะคะ เพราะบางทีเนี่ยก็มีดราม่ามาว่าเออเข้ามาฟังคลิปแล้วเนี่ยรักก็ดีๆอยู่ แล้วพอต้องมาฟังคลิปนี้แล้วต้องไปเลิกกันไหมต้องไปมีปัญหากันไหม อันนี้คุณแกล้งไม่รู้จริงๆหรือเปล่า เพราะแม่หมอก็บอกเอาไว้แล้วว่าคุณเช็คพลังงานก่อนนะคะ ถ้าคุณดีอยู่แล้วคุณก็ไม่ต้องฟัง อันเนี้ยไพ่เนี่ยสำหรับคนที่มีพลังงานที่มีปัญหาชีวิตรักอยู่ในตอนนี้นะคะอ่ะคุณฟังนะ คือตอนเนี้ย ชาวมิถุนคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยไม่ยอมกันเลย อ่ะตาต่อตาฟันต่อฟัน ไม่มีใครยอมใคร ฉันจะต้องเอาชนะเธอ เธอก็จะเอาชนะฉัน มันจะเป็นแบบเนี้ย ทีเนี้ยจิตใจของคุณในตอนเนี้ย คุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าทำไมเขาไม่ยอมคุณนะ เดี๋ยวเนี้ย เมื่อก่อนเขาอาจจะดี เมื่อก่อนเขาอาจจะยอมคุณทุกอย่าง แต่เดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่ยอมคุณ เดี๋ยวนี้ทำไมเขาไม่ตามใจคุณ คุณคิดไปเรื่อย คุณคิดคิดถึงอดีตที่ผ่านมา คุณคิดว่าเออ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเคยผ่านอะไรกันมา แล้วตอนนี้มีอะไรที่เปลี่ยนไป ช่วงนี้คุณใจลอยนะ ช่วงนี้คุณใจลอย คุณคิด คุณฟุ้งเยอะมากเลย คิดคิดคิด เอ้ย ทำยังไงเราถึงจะเข้มแข็ง ทำยังไงถึงจะไม่เอาเขาเข้ามาอยู่ในหัว ทำยังไงไม่ต้องคิดเกี่ยวกับเขา หรือบางทีเนี่ย พอดีพอคุณคิดฟุ้งไปเนี่ย คุณก็สงสัยละ แล้วคุณก็สงสัยในความสัมพันธ์แล้วว่า เอ๊ะ เขานอกใจคุณหรือเปล่า เขาแอบไปมีใครหรือเปล่า นะคะ เขาไปทำอะไรลับหลังคุณหรือเปล่า ไปทำอะไรที่คุณไม่รู้หรือเปล่า มันเป็นสิ่งที่คุณกำลังตั้งสติ แล้วก็กำลังคิดหาเหตุผลอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเหตุผลใดก็แล้วแต่ แต่การเปลี่ยนไปของเขานั้นเนี่ย มันทำให้คุณ ไม่คิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นณสถานการณ์ในตอนนี้ ตัวของเพื่อนๆชาวมิถุนเนี่ยอาจจะกำลังคิดว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะคะ คุณทำดีนะ คุณทำดีเจ็ดเหรียญนะ คุณพยายามทุ่มเท คุณก็ทำดีที่สุด ทำดีที่สุดแล้วในความคิดของคุณนะแต่ทำไม การเติบโตหรือการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเติบโตช้ามากๆ ทั้งๆที่ตัวของคุณเองเนี่ย คุณก็รู้สึกว่า คุณรดน้ำพรวนดิน คุณใส่ปุ๋ย คุณดูแลอย่างคุ้มค่า คุณทำดีที่สุดแล้ว ไอ้เรื่องของการทำดีที่สุดแล้วเนี่ย เราคิดกันทุกคนเลยค่ะว่าทุกคนก็คิดว่าทำดีที่สุด แต่ฝ่ายหนึ่งเนี่ย เขาจะคิดว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย เอ่อ เขาคิดยังไง ในมุมมองของเขาเนี่ย มันก็อีกแบบนึง เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในสถานการณ์นี้ เราจะมาเจาะความรู้สึกของเขากันก่อน เดี๋ยวมาดูว่าแล้วในเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ เอาละ เมื่อคุณคิดว่าคุณทำดีที่สุดแล้วล่ะ แต่มองการพัฒนาการเติบโตหรือมองความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณคิดเลย นะมันควรดีกว่านี้สิ อ่ะทีนี้ถ้าใครตรงนะเดี๋ยวเรามาเช็คความรู้สึกของเขาคนนั้นกันนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ย คิดยังไงเหรอรู้สึกยังไงกับคุณเหรอคุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันแล้วก็มังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ นึกถึงเขานะถ้าพลังงานของคุณตรงคุณกำลังคิดแบบนี้อยู่เนี่ยคุณตั้งจิตนึกถึงเขาเลยค่ะ ความรู้สึกของเขาที่มีให้กับคุณเป็นอย่างไรคะ สองเหรียญ The Star ราชินีเหรียญ ไพ่พระนะคะ แล้วก็อัศวินไม้เท้า เขาก็คิดดีนี่ อ้าวทำไมคุณถึงรู้สึกว่า เขาไม่ ซื่อสัตย์กับคุณหรือทำไมคุณรู้สึกว่าเขา เอ่อ เขาไม่ยอมคุณอะไรแบบนี้ล่ะในความคิดของคุณนั้นอาจจะฟุ้งเกินไปหรือเปล่าคะแต่ในความรู้สึกของเขาเนี่ย เขาก็ยังรักคุณอยู่นะอย่างไพ่สองเหรียญเนี่ยก็เป็นคำตอบที่ยืนยันได้ว่ามีคุณก็ต้องมีเขาอ่ะมีเขาก็ต้องมีคุณคุณและเขาเหมือนหยินหยางอ่ะเหมือน เราขาดกันไม่ได้ในความรู้สึกของเขานะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไปหาสาเหตุกันนะคะว่าทำไมช่วงหลังๆเนี่ยคุณและเขาถึงไม่ยอมกันเขาถึงไม่ยอมคุณหรือตามใจคุณเหมือนที่ผ่านมานะคะแต่ถ้าเป็นความรู้สึกของเขาในตอนนี้บางครั้งเนี่ยเขาอ่ะก็อยากจะให้คุณเนี่ยแบบมีพื้นที่ส่วนตัวบ้างหรือเขามีพื้นที่ส่วนตัวบ้างต่างคนก็ต่างมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปทำคุณมีหน้าที่อะไรคุณก็ไปทำเขามีหน้าที่อะไรเขาก็ไปทำเหมือนกับเว้นที่พื้นที่ส่วนตัวให้กันและกันบ้างนะแต่ในความรู้สึกของเขาคุณก็ยังคงเป็นคนที่อยู่ในใจของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่เติมใจเป็นคนที่เป็นความหวังนะเป็นความหวังในอนาคตหวังว่าจะได้อยู่ด้วยกันหวังว่าจะได้ support กันหวังว่าจะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เป็นคนในชีวิตนั่นแหละนะจริงๆเขารักคุณมากเลยนะอ่ะเนี่ยนะคะไพ่ไพ่ใบนี้ยืนยันเลยว่าเขารักคุณมากนะคะรู้สึกห่วงใยอาทรทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ามีกันและกันรักแล้วก็ซื่อสัตย์อ่ะไพ่พระขึ้นมาเนี่ยทับกับเจ็ดดาบเลยนะถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณแอบไปมีใครหรือเปล่าไปมีอะไรลับหลังกับใครหรือเปล่าโนไม่มีค่ะนะคะเพราะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงคำสัญญาถ้าคุณกับเขาเนี่ย ได้เคยสัญญาอะไรกันไว้นะคะ เขาก็ทำตามสัญญารักซื่อสัตย์กับคุณเสมอนะคะ คือเชื่อใจได้อันเนี้ยเชื่อใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นคนที่ดี เป็นคนที่ดีมากๆ คุณอาจจะคบอยู่กับชาวพฤษภหรือชาวกุมก็ได้นะคะ แต่ว่าโอเค ช่วงนี้เขาอาจจะมีแบบโลกส่วนตัว อาจจะมีเรื่อง อ่า งานเข้ามา มีแรงบันดาลใจ ทำให้เขาเนี่ย อู้ แบบทุ่มเทให้กับการทำงาน บางทีก็ต้องการชีวิตแบบ เออ สันโดษบ้างนะ สันโดษบ้าง ทำอะไรคนเดียวบ้าง คือบางทีความรักมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องตัวติดกันตลอด ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ โอ้ ต้องมาบอกทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ คือมันก็ไม่ ไม่ต้องถึงขนาดนั้นมั้งนะ ในความคิดของเขาอะนะ น่าจะมีความสุขกับการทำงาน มีความสุขที่ได้ทำงาน มีแรงบันดาลใจ มี passion ในการทำงานมากๆเลย แต่ถ้าถามว่ามาขยายในเรื่องของห้าไม้เท้า ถามว่า เออ ทำไมเดี๋ยวนี้ คุณถึง คุณกับเขาถึงทะเลาะกันบ่อย หรือแบบไม่ค่อยยอมกัน หรือเขาอาจจะไม่ค่อยตามใจคุณเนี่ย เดี๋ยวมาขยายห้า ห้าไม้ให้คุณก่อนก็แล้วกัน เพราะว่าห้าไม้เนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยเป็นสาเหตุเนี่ย ทำให้คุณคิดว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า อันนี้คุณคิดฟุ้ง คุณอาจจะคิดไปเองนะคะ จริงๆแล้วเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย ที่คุณบอกว่ามันช้าเนี่ย จริงๆแล้วมันอาจจะ อ่า คือความคิดของคุณเนี่ย ความต้องการความปรารถนาของคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณอยากจะให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นแบบไหน ขึ้นไปถึงไหน ต้องอย่างไรในความคิดคุณถึงจะเรียกว่าการพัฒนาแล้วก็เติบโต แต่ในปัจจุบันนี้ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมาจุดที่ชัดเจนที่สุด รักคุณที่สุด แต่ก็เว้นพื้นที่ให้กันและกันบ้าง มันอาจจะเป็นที่สุดของเขาแล้วก็ได้ในตอนนี้ การที่เป็นที่สุดของเขาในตอนนี้นั่นก็คือ การที่เขามีคุณอยู่ในความสัมพันธ์ การที่เขาอยู่อยู่ที่คุณ การที่เขาซื่อสัตย์กับคุณ แล้วคุณคือคำตอบในชีวิตของเขา นั่นอาจจะที่สุด สำหรับเขาแล้ว มันอาจจะไม่ มันไม่มีอะไรที่จะต้องพัฒนาไปมากกว่านี้แล้ว เพราะว่าเขาก็รู้ว่าคุณน่ะเป็นแฟนเขา เป็นคนรักเขา แล้วคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนรักคุณ เท่านี้เอง นึกภาพออกไหม แต่ไม่รู้ว่า คุณต้องการอะไรไง อยากจะให้เขายังไงอะไรยังไงแบบนี้ แต่ก็มองว่าความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างชัดเจนมากๆแล้วนะ ชาวมิถุนนะคะ อ่ะ โอเคค่ะ ไปขยายห้าไม้เท้านิดนึงสิทำไม King of Cups ขอขยายห้าไม้เท้านะ Justice ห้าดาบ อืม เดี๋ยวนะแม่หมอขอเปิดก่อนนะ เปิดจนกว่าจะตอบได้นะคะ <laughs> ห้า ห้าไม้เท้า อ่ะ ราชาไม้เท้า แล้วก็เจ็ดไม้เท้า อืม บางทีเนี่ย เราต้องมานึกย้อนดูตัวเองนะคะว่าในสิ่งที่คุณไม่ยอมเขาเนี่ย แล้วเขาไม่ยอมคุณเนี่ย คุณก็ต้องดูเหตุผลด้วย เช่นคุณอาจจะงอแงหรือเปล่า งอแงแบบไม่มีเหตุผลหรือเปล่า แต่ดูๆแล้วเนี่ยเขาก็แสดงออกว่าเขารักคุณ เนี่ยเสียสละเพื่อคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเพื่อคุณแหละ อ่า พูดดีมีน้ำใจนะคะ พูดดีพูดเพราะให้เกียรติทุกสิ่งอย่างเลย ทำไมคุณคิดว่าเขาไม่ยอมคุณ ใช่ไหมคะ เขาก็บอกว่าเขารักคุณนะ เดี๋ยวมีเวลาเนี่ยค่อยไปเที่ยวกัน ค่อยนู่นค่อยนี่อะไรก็แล้วแต่สารพัดน่ะที่เขาจะพูดเอาอกเอาใจคุณ แต่ด้วยความที่ว่า สิ่งที่เขาบอกคุณน่ะมันไม่ได้ดั่งใจคุณเดี๋ยวนั้นเลยหรือเปล่า เช่นสมมุตินะอ่ะคุณอยากจะไปเที่ยวสัปดาห์เนี้ย คุณอยากจะไปเที่ยว แล้วคุณก็ยืนกรานว่าคุณจะต้องไปนะเออเขาจะต้องไปนะ เขาจะต้องมีเวลาว่างให้คุณนะ เขาจะต้องทำในสิ่งที่คุณต้องการอะไรแบบนี้ค่ะ ไม่งั้นคุณก็ไม่ยอมอ่าคุณอาจจะโกรธ คุณอาจจะรู้สึกว่า อืมเขาไม่ตามใจคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคุณอาจจะคบกับชาวราศีตุลก็ได้นะคะ ชาวมิถุน ด้วยความที่ว่าคุณเองเนี่ยจะต้องเป๊ะอ่ะสมมุติว่าทุกๆสัปดาห์เนี่ยเคยไปที่นู่นที่นี่กัน แล้วทำไมสัปดาห์นี้ไปไม่ได้ แล้วคุณก็อาจจะไม่ฟังเหตุผลของเขา แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ได้ คุณก็อีโก้อ่ะ คุณก็จะต้องเอาชนะเขาให้ได้ แล้วคุณก็เลยมาคิดว่าเขาอ่ะไม่ยอมคุณ จริงไหม ต้องการเอาชนะด้วย ทีนี้ถ้าคุณฟังเหตุผลของเขาเนี่ย เขาจะบอกว่าเขาว่า เป็นหัวหน้างานแล้ว หรือเขามีงานที่ต้องรับผิดชอบนะ เขาเป็นราชาไม้เท้า แล้วช่วงเนี้ยงานเนี่ยเขามาหาเขาเยอะมาก เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะปลีกตัวยังไง เขาต้องเคลียร์งาน เขาต้องจัดการในเรื่องของการงาน ตรงเนี้ยมันเป็นประเด็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นตัวของคุณเองเนี่ยก็ต้องพิจารณาในเรื่องของเหตุเรื่องของผล วางอัตราตัวตนลง ให้มีเหตุผลกับเขาบ้าง เพราะฉะนั้นสาเหตุเนี่ยมันก็อาจจะเกิดขึ้นจากคุณเองที่คุณอยากจะเอาแต่ใจ คิดว่าตัวเองเนี่ยต้องแบบนี้ถึงจะถูกต้องถึงจะดีงาม ถึงจะยุติธรรมกับคุณ แล้วก็ใช้อีโก้ใช้อำนาจต้องชนะประมาณนี้หรือเปล่าชาวมิถุนนะคะ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ถามว่า แล้วในเดือน อ่ะในเดือนกะมิถุนายนนะคะ แม่หมอเป็นอะไรเนี่ย พฤษภา คุณมิถุนใช่ไหมแล้วก็มิถุนาโอ้อะไรเนี่ยโอ้แม่หมอขอโทษนะ โอเค เอ๊ะ อ่ะโอเค ตั้งจิตใหม่ ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นอย่างไร มาดูแนวโน้มกันนะ ถ้าใครพลังงานตรงก็ดูกันต่อเลย ราชินีไม้เท้าค่ะ แปดดาบ พฤษภาคมนะคะ สิบเหรียญ จริงๆก็ต้องบอกว่าตามติดกันเป็นเงาเหมือนกันนะ The Magician แล้วก็ Temperance อ่ะ ก็ในช่วงจังหวะ สองสัปดาห์ สองสัปดาห์ สองสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมเนี่ย อาจจะเป็นเดือนที่เขาเองก็โฟกัสกับการทำงานมากๆ จนปลีกตัวไปไหนไม่ได้เลย นะ พยายามที่จะเคลียร์งาน เคลียร์งาน แล้วก็เคลียร์งาน ทีนี้ คุณลองอดใจรอหน่อยไหม สักประมาณกลางๆเดือนนะ กลางๆเดือนพฤษภาคมเนี่ย เขาน่าจะสำเร็จในเรื่องของการงาน เขาน่าจะได้รับเงินก้อนใหญ่ประสบความสำเร็จ แล้วตอนนี้คุณอยากไปไหนล่ะ อ่ะ บางทีเนี่ยมันก็ไม่ต้องเป๊ะมากก็ได้นะคะ ชาวมิถุนนะ ไม่ต้องเป๊ะมาก พอเขาได้เงินได้ทองมาแล้วเนี่ย อยากไปไหน อยากไปเที่ยวไหน อยากทำอะไรคุณบอกเขาสิ เขาก็พร้อมเปย์คุณ เขาก็พร้อมพาคุณไปเที่ยว แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายที่คุณพ่อมาฟังเนี่ย คุณอาจจะรู้สึกว่า โอ้ผู้หญิงคนนี้จะเปย์คุณเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็แชร์กันเนาะ ก็แชร์กันก็ได้ อ่ะ เขามีเวลาให้คุณแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เขาก็อาจจะไม่อยากเอาเปรียบคุณ ให้คุณต้องมาเลี้ยงเขาฝ่ายเดียวอย่างเงี้ย อ่ะ คุณก็แชร์เขา เขาอาจจะแชร์กับคุณแบบนี้ค่ะ ซึ่งมาว่าในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยนะ ปลายเดือนเนี่ย หลังจากกลางเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นราวกับปาฏิหาริย์นะ คุณจะได้ไปทุกที่ที่คุณอยากจะไป เขาจะมีเวลาให้คุณราวกับว่า เฮ้ย มันแบบยุ่งไม่ใช่เหรอเรื่องงานน่ะ แต่เขาเคลียร์เสร็จแล้วไง มันอาจจะเป็นงานโปรเจกต์ใหญ่หรือหลายๆโปรเจกต์ที่เข้ามา ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่มีเวลาให้คุณเลย Temperance คือการปรับสมดุลให้กับคุณนะคะ อะไรที่ อะไรที่ติดหนี้มา อ่ะ ติดหนี้แบบอาทิตย์นี้ สัปดาห์นี้ไม่ได้ไป สัปดาห์นั้นไม่ได้เจอกัน อ่ะ เดี๋ยวพอสองสัปดาห์นี้จัดให้คุณเต็มที่เลยนะ สองสัปดาห์นี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆ จนคุณต้องประหลาดใจ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ย บางครั้งที่มันสม่ำเสมอมาอะไรมาเนี่ย มันอาจจะไม่สม่ำเสมอ แต่มันก็จะถูกทดแทนให้คุณรู้สึกประหลาดใจ ให้คุณรู้สึกคุณต้องปรับตัว นะ ชาวมิถุนนะ คุณต้องปรับตัวนิดนึง ให้เข้ากับสถานการณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานของเขา คุณอาจจะทำงานแบบ เอ่อ ศุกร์ เอ่อ เสาร์อาทิตย์คุณหยุดอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวแบบเนี้ย บางทีมันก็เวลาไม่ตรงกันนะคะ อ่ะ ขอดูเพิ่มเติมนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรบ้าง Awakening เลยนะคะ โอ้โห The Sun แปลว่า แปลว่าเกิดการปรับตัวนะ Six of Pentacles แปลว่าเกิดการปรับตัว คุณเข้าใจมากขึ้น คุณอ่อนโยนมากขึ้น แล้วคุณก็แบบคุณก็ได้รู้เรียนรู้เขามากขึ้นนะ awakening นะเรียนรู้มากขึ้น แล้วคุณก็เฮ้ยจริงๆคุณปรับตัวได้ดีมากเลยนะ พอคุณเข้าใจปุ๊บพอคุณตื่นรู้ปุ๊บว่าอ๋อมันจะต้องแบบนั้นแบบนี้ ทะเลาะกันไปไม่ไม่ยอมกันไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะก็เอ่อก็อาจจะเกิดความรู้สึกที่ไม่ดี พอคุณเข้าใจปุ๊บไอ้คำว่าเจ็ดดาบที่อยู่ในใจของคุณเนี่ยมันก็จะหายไปนะคุณก็จะเกิดความไว้วางใจเข้าอกเข้าใจ มันทำให้คุณได้รู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเอง เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่า ระหว่างคุณกับเขาไม่จำไม่จำเป็นว่าจะต้องเสาร์อาทิตย์นี้ หรือ แบบนี้แบบนี้แบบเป๊ะๆอ่ะช่วงไหนที่เขาว่างก็ให้เวลาคุณเต็มที่สดใสซาบซ่านะคะ มีความสุขกับชีวิตเหมือนกับว่า happy ending อ่ะไปไหนก็ไปด้วยกันนี่เขาเรียกว่าตัวติดกันเลย ตั้งแต่ไพ่ใบนี้แล้วคุณเห็นไหมว่า ความรู้สึกของเขาอ่ะคุณน่ะเป็นเงาของเขาเลยนะ เป็นจิตวิญญาณของเขาเลยนะ เขารักคุณมาก เพราะฉะนั้นหลังจากนี้จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน จะปรึกษาหารือกัน เอื้ออาทรต่อกัน จะไม่ทะเลาะกันอีกแล้วเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกิดความเข้าใจและลงตัวที่สุดทุกอย่างเนี่ย happy ที่สุดเลย ก็นะคะตัวของคุณเอง ตัวของเขาเองก็อ่อนโยนลงมาจริงๆเนี่ยเขาได้ King of Cups เนี่ยเขาอ่อนโยนแล้ว แต่คุณน่ะ นะอาจจะต้องมีการปรับตัวให้อ่อนโยนลงมา เข้าใจเข้าใจกันเสียสละนะคะ เพื่อกันและกัน เพราะอะไรคะ มีความรักเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสี่เหรียญขึ้นมาเนี่ย แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยรักกันหวงกันดูแลกันเข้าใจกันใส่ใจกัน จะไม่งอแงกันอีกแล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดีอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่ Fairy นะคะไพ่นางฟ้าอยากบอกอะไรกับชาวมิถุนบ้าง ไพ่ใบนี้นะคะบ่งบอกว่าในเดือนพฤษภาคมนี้แหละอะไรที่อยู่ในใจของคุณที่คุณคิดเล็กคิดน้อย ที่คุณทุกข์กายทุกข์ใจ ที่คุณรู้สึกว่าทำไมอะไรทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องอย่างนี้ ในเดือนนี้คุณจะได้รับคำตอบที่คุณตามหามานานที่คุณอยากรู้มานาน คุณจะได้รู้แจ้งเห็นจริง แล้วคุณจะมีความสุขในชีวิตนะ ในความสัมพันธ์นี้ การเรียนรู้ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เพราะฉะนั้นเราอย่าคือเรียกว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็ innocent หมายความว่าเอ่อมันก็มาแบบนี้เช่นนี้เช่นนี้แหละ แต่การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมักจะเกิดขึ้นได้ ถ้าเราได้เรียนรู้และเข้าใจ มันก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ในความสัมพันธ์ค่ะ โอ้โห ความรักสดใสนะคะ เอาเป็นว่าระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็จะคืนกลับคืนสู่ความรักแบบ แบบใสๆ แบบเด็กๆ แบบ innocent หมายถึงว่า แรกพบเจอเนี่ย คุณรักกันแบบไหน คุณสวีทกันแบบไหน คุณไม่รู้สิ คุณ คุณทั้งคุณและเขาเป็นคนขี้อายหรือเปล่า สัมผัสเหมือนคนขี้อายกระหนุงกระหนิงนะคะ น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งนั้นเนี่ยก็จะหวนคืนกลับมา มาเติมเติมความรักให้คุณเนี่ยสู่สถานการณ์นั้นคือรักเราไม่เคยเก่าเลยอะไรทำนองนี้ค่ะนะคะ ชาวมิถุนค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ